ตัดตัดเจ้าก็ตัดแยกแยกเอาออกก็ได้
เออ นี่แหละตัดพอให้ได้รถผ่านแหละ จะยามใดเพิ่น
เฮ็ดแล้วเลยแหละ
ฮะ
เอาก็เฮ็ดแล้วเลยแหละสิพาไป
บ่
อืม
โอ้ย
ว่าอย่างมันบ่แม่นหน้าที่จักเบิดเพิ่นโทรนำเขาแต่โทรนำหาให้ขึ้นไปตอบแล้วก็ที่มันเทิงอยู่เทิงมันบ่แม่นหน้าที่เทศบาลปานนั้นเฮาว่าน่ะที่จะเทิง
อ้าวโอเคมันลงหน้าบ้านยี่ก่อยี่ก่อกันสิเก็บเท่านั้นแหละสนะ ฟังเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยขำเนี่ย เจ้าหน้าที่เสือเหลืองเพิ่นว่าเองเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิให้เทศบาลมาซอยเพิ่นว่าโอ้ยบ่แม่นงาน ได้ยินบ่เพิ่นตอบเมื่อกี้โอ้ยลงหน้าบ้านยายก่อยายก่อกันสิได้ เก็บเมียนเองแล้ววะ อุตส่าห์บอกว่าอาโทรบอกเทศบาล เพิ่นมาแก้ให้หน่อยหนึงพี่น้องอะน่ะ เดี๋ยวนี้ เอาออกอยู่น้อยหนึ่ง โอ้ยเนาะ ยายกอก็ไม่มีแรงเนาะอ่ะเดี๋ยวฟัน เอาเป็นทีละชิ้นส่วนนะคะ เดี๋ยว เออ
อยากเก็บ
เออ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 เอามันตกสนาฮะบานเฮา
มาแล้วก็เจ้านะคือสายไฟเจ้าแล้วคือเสียทางอีกคนนะ
ก็ของไผก็ของเยี่ยม จิก็ของเฮาเนี่ยไหนเนาะ
หน้าบ้านเจ้านะ
เอออยู่หน้าบ้านเฮาอยู่ดอกมันน่ะก็ของเยี่ยมเนาะ
เสียใคร
เออ
พวกนั้นที่หาเขาจะมาเอาลงเลยจ้างเขานะ
เออเอาลงให้วัดเลยหั่นน่ะ
เออลงที่ไหนยังไม่ถึงลง
เออ เอา <laughs> เป็นหน้าที่เกาะเลยพี่น้องเอ๋ย เออ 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 เอาหน้าที่ก็หน้าที่ เอาใครอยากผ่านก็มาดึงซอยเด้อ
โอ้ยเฮ็ดหยังมา
<laughs> โอ้ยยังว่าลงบนลงเสนาบาทเจ้าของต้นไม้ก็บ่แม่นต้นไม้เจ้าของ <laughs> เป็นต้นของป้านะคะแกปลูกไว้ คนสมัยก่อนเนาะเอานุ่นยัด ยัดหมอน อืม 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 อืมโอ้ย เอาทีละส่วนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมามาช่วยกอตัดไม้ <laughs> เออ ตัดไม้เสร็จ เดี๋ยวค่อยไป <laughs> ว่าจะไปศาลอยู่นะพี่น้องนะ อ่ะ ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ ก็จะไปให้กำลังใจลุงพลนะคะ วันนี้ จริงๆนัดสืบพยานโจทย์ใช่ไหม ถ้าไอ้นี่ไม่ผิดเนาะ นะ เดี๋ยวขนมานี่เลยพี่น้องเอ้ย เอามาไว้หน้าบ้านนี่ก่อน ฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอามาไว้นี่ก่อน ส่วนอันใหญ่ๆก็ให้เขาไอ้นี่ข้างทางแหละ ตอนแรกว่าจะให้เทศบาลมาตัดนะคะ พูดถึงเนี่ยรอเขาก็ได้แหละ แต่คงแบบสายหน่อย แต่นี่ผู้คนเขาจะเดินทางเนาะ ตัวแทนเทศบาล <laughs> กับน้องชายก็เลยมา เรียกอะไรอะ เวียงออกมาทางข้างเนี่ย จักน้อย พอให้รถผ่านได้เนี่ยพี่น้อง ก็ก็เลยจะมาตัด แต่ดูๆแล้วก็ท่าทางจะเป็นเจ้าของ <laughs> หน้าบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ เออ นี่ขาดแล้ว เนาะ เก็บทีละนิดนะพี่น้อง เออ ได้อยู่หรอก <laughs> ที่นานี้เป็นที่นาของป้ากอนะคะ แล้วก็ต้นเนี่ยก็เป็นของเขา ส่วนของกอนู่น อยู่ที่เป็นสวนอ้อยนะคะ นากอ แต่ก็ใกล้บ้านอยู่ จริงๆมันเป็นภาษาอีสานกับมูลพื้นเดียวกันเนาะ แล้วก็แบ่งแยกออกเป็นของใครของมันนะคะ ก็บ้านอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ที่นู่นที่เป็นสวนอ้อยที่เห็นไกลๆอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่ชายนะคะ เป็นของพี่สะใภ้ ผืนต้นไม้มันลงหน้าบ้าน <laughs> ก็ <laughs> ก็เลยเป็นหน้าที่ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าว ไม่ว่ากัน ทำได้อยู่หรอกแค่นี้เอง ขอแค่ไอ้ตัวใหญ่ๆเขาไอ้นี่ออกให้แหละ เอาแค่รถผ่านนะ รถผ่านได้แล้วล่ะ ว่าอย่ากายซื่อๆนะ มาซอยตะกอนบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เซล เซลตะจามพี่น้อง แกผ่านมาพอดี <laughs> จอดอยู่เว้ย โทรบอกเทศบาลเทศบาลปื้อมาเพิ่นว่าอุ้ยงานเขาหลายเพิ่นว่าลงหน้าบ้านเจ้ากับเจ้าแหละเอาออกเพิ่นว่าโอ้ ก็เลยให้เพิ่นเวียงออกมาให้นี่นะ
ไป
บ่ปื้อกับบ่าวอันชายา ได้ให้เพิ่นเวียงออกให้
เวียงไปหันเลย
ฮะ
ปั้มไปก็ได้
บุ้ยเจ้าจะเฮ็ดบ่ว่ามันสิเจ็บแอวฮะนั่นนั่นบ่ แม่นบ่อืดแม่มึงคุย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไอ้แมวโอ้ยมันติดอันนี้
ติดเอาไป
โอ้ย เอา เอา เออเอาโอเคโอ้ เก่ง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  อ่ะ เออเอาโอเคได้ละสนะ เออได้ผู้มาซอยอ่าเรียบร้อยพี่น้องได้ทางกว้างละ <laughs> อ่าโอเค ฮะไม่ต้องรอถึงมือเทศบาลก็ได้อ้าวขอบคุณหลายๆไปไสล่ะ เออเออเอาไปไปซะ เออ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 เอาไป อืมอืม เดี๋ยว เก็บทำความสะอาดก่อนพี่น้อง อ่ะรถผ่านได้แล้วตอนนี้ อันนี้ต้นจำปา หักนะคะ มันทับ เนี่ยรถผ่านได้แล้วนะคะ อ่ะโอเคละ เอามาลงหน้าบ้านก่อนแล้วก็ <laughs> เป็นหน้าที่ก่อนละตอนนี้ อืม เนี่ยค่ะต้องเก็บตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แต่นุ่นมันง่ายอยู่หรอกรอมันแห้งก็เผานะคะก็ไม่มีอะไร และอีกอย่างก็คือตัดง่ายด้วย แต่เพียงแต่ว่ามันดิบแล้วมันหนัก ก็เองไม่สามารถนะคะ ช่วยคนสองสามคนนี่ใช้ได้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพนะคะ นี่ เดี๋ยวก็จะต้อง ตัดเป็นท่อนสั้นๆนะคะแล้วกองไว้ เดี๋ยวรอมันแดดให้มันแห้งนะคะ เนี่ยค่ะ มันลงมาจากกิ่งนี้ เนี่ยมันหนักมันดิบนะคะ แต่ว่าแรงผู้ชายเขา เอาออกมาให้แหละก็โอเค เดี๋ยวรีบถอน <laughs> เอ่อให้มันสั้นๆก่อนนะคะเก็บกองไว้ อ่า เดี๋ยวตั้งใจว่าจะไป ไปศาลแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ อ่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกอชาแนลด้วยนะคะ ขออนุญาตลงแค่นี้ก่อนเนาะเอาวิวสวยๆวิวภูเขานะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ